ยำไข่ต้ม
ต้มมาแล้วก็ยำอร่อยนะคะท่านผู้ชม เราเอารสชาติให้มันจัดนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราไปกินกับไข่ต้มนะคะ มันก็จะจืดลงไปนิดนึงนะคะ บางทีเอาใช้มีดอะมันไม่สวยนะคะ คุณยายผ่าไข่คุณยายก็จะใช้วิธีนี้นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกตอนเช้าเช่นเคยนะครับ โอ้โห เมื่อวานนะครับ
ค่ะ
กินผัดไทยโบราณกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ไม่เหลือแม้แต่ถั่วงอกเม็ดอะไรทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชม
ไม่เหลือเลยนะคะ เกลี้ยงจานเลยนะคะ ทั้งหมด5
<laughs>
คน 6 คน
อืม 6 คน
6 คนค่ะเมื่อวานนี้นะคะไม่เหลือเลยนะคะ
<laughs> แล้ววันนี้นะครับ มีเมนูดีๆมาแนะนำอีกแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ผมเห็นไข่ต้มแล้วนะครับ
ค่ะ
ไข่ต้มนี่คือ ผมชอบ
ยายต้มไข่
<laughs> วันนี้จะทำอะไรกินนะแม่
วันนี้คุณยายจะทำเมนูที่มันสบายท้อง ยำไข่ต้ม
มายำไข่ต้มเนี่ย
ค่ะ ยำไข่ต้มนะคะ
อ๋อยำไข่ต้มครับคุณผู้ชม
นี่นะคะคุณยายต้มไข่มาแล้วนะคะ6 ฟอง
อืม
แล้วก็จะมีหมูสับ2 ขีดนะคะ
ครับ
น้ำตาลมะพร้าว1 ช้อน น้ำมะนาว2 ลูกนะคะ น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ หอมแดง3 หัว ต้นหอมผักชีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีพริก แดงจินดา3 เม็ดนะคะ
อืมซอย
ค่ะ ค่ะ ซอยนะคะ
แล้วก็มีน้ำ
ค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปรวนหมูกันก่อนนะคะ
หลวนหมูกันก่อนครับ
ค่ะ
เปิดแก๊สแล้วครับผม
เดี๋ยวคุณยายจะรวนหมูก่อนนะคะ นี่นะคะ ยายก็จะใส่น้ำนิดหน่อย นี่นะคะ
รวนหมูให้สุกก่อนครับ
ค่ะ ไม่ยากนะคะ เมนูนี้แต่อร่อยมาก
อืม
เวลาไม่มีอะไรกินก็นี่แหละ ไข่ ต้มมาแล้วก็ยำอร่อยนะคะท่านผู้ชม
อืมเนาะพูดถึงว่าถ้า
เปรี้ยวๆเผ็ดๆค่ะ
ไม่มีอะไรกินก็ไข่เนี่ยนะเนาะ
ง่ายๆดีนะคะ
อืมเมนูที่ด่วนได้อะไรได้เนาะ
ค่ะไข่ต้มไข่เจียว ไข่ทอด
<laughs> อืม
แต่ถ้าพัตเตอร์น้องพัตเตอร์ชอบกินไข่เจียวจานยักษ์นะคะ ข้าวเขาต้องจานยักษ์ที่สุดในบ้านนะคะ
อืม พัตเตอร์จะชอบแบบใส่จานใหญ่ๆครับ
ใช
แต่ว่าข้าวกับไข่เนี่ยมีไม่เท่าไหร่หรอก
่ ค่ะ มีนิดเดียวนะคะ คุณยายพัตเตอร์จะกินข้าวไข่เจียวจานยักษ์นะ ถ้าจานยักษ์เขาต้องจานใหญ่เลยนะคะ อย่าไปเอาจานเล็กเขาก็ไม่ยอมนะคะเขาต้องเอาจานยักษ์เขา
อืม วันนี้ผมไปเห็นพัตเตอร์แล้วครับ นอนสลบเหมือดอยู่ ไม่ตื่นมาแน่นอนสภาพนี้เมื่อคืนเล่นกันดึกมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
นี่นะคะ หมูคุณยายก็เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ ยายจะปิดแก๊สแล้วนะคะ
ปิดแก๊สเลยครับ อันนี้ไข่นี่ต้มประมาณกี่นาทีแม่
10 นาทีนะคะ
อ๋อประมาณ10 นาที
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวยายทำน้ำราดก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวยายจะค่อยผ่าไข่ให้ดูนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำปลานะคะ น้ำปลา2 ช้อน ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกิน เดี๋ยวเราชิมเอาก่อนค่ะ
อืม
นี่นะคะ น้ำมะนาว2 ช้อนโต๊ะก่อน นะคะ
อืม แล้วก็บี้ๆให้เข้ากัน
ยี เข้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ
อืม
น้ำตาลของคุณยายก็ละลายแล้วมาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเอาหมูใส่เลยนะคะ เราจะได้รู้ว่ามันเปรี้ยวรู้ว่ามัน เค็มนะคะ เราเอาหมูใส่ก่อนนะคะ
อ๋องั้นก็เมนูง่ายๆเลยนะเนี่ย
ง่ายๆค่ะ เบาๆท้องนะคะ ตอนเช้าๆ
หมูรวมลงไปเลยครับคุณผู้ชม เบาท้องไม่เบาท้องนี่อยู่ที่เรากินข้าวเยอะไม่เยอะด้วยนะครับ
<laughs> นี่นะคะ
<laughs> แม่ชิมหน่อยครับ เป็นไงแม่
เดี๋ยวแม่ยายใส่น้ำปลานิดนึง ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไปทำก็ชิมไปปรุงไปนี่เลยครับ
ได้แล้วนะคะ ชิมก่อนค่ะ เพราะว่าเราทำกินเองนะคะ เราจะได้รสชาติที่เราทำนะคะ
อืม
นี่นะคะ พริกลงไปเลย
พริกจินดาครับ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อันนี้
จัดการได้เลย
บ้านคุณยายไม่มีใครกินเผ็ดนะคะ นะคะ หอมแดงลงไปเลย
หอมแดง อืม
เราเอารสชาติให้มันจัดนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราไปกินกับไข่ต้มนะคะ มันก็จะจืดลงไปนิดนึงนะคะ
อ๋อครับ
นี่ค่ะ ต้นหอมผักชี เรียบร้อยนะคะ น้ำยำของคุณยาย
อืม เรียบร้อยครับ
ค่ะ ทีนี้เราจะมาผ่าไข่กันก่อนนะคะ นี่หนูดึงให้แม่ด้วย ต้องให้ลูกดึงข้างหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับ
วิธีผ่าไข่นะคะ เราอย่าไปใช้มีด ถ้าใช้มีดเรา เวลามีดมันไม่ค่อยคมนะคะ มันจะผ่าไม่สวย นี่ยายก็จะใช้วิธีนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ
เลื่อยไฟฟ้าครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
<laughs> เลื่อยมือ อืม
เราก็จะเรียงไว้แบบนี้เลยนะคะ
อืมมันจะได้ไข่สวยๆอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ บางทีเอาใช้มีดอะมันไม่สวยนะคะ คุณยายผ่าไข่คุณยายก็จะใช้วิธีนี้นะคะ <laughs>
มันจะได้แบบเนียนๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ วันนี้6 ใบนะคะ หลายคนหน่อย
ก็ทุกทีถ้าเกิดว่าเราใช้มีดเนี่ยมันจะ
บางทีมีดไม่คมมันก็จะแตก
โอ้ ผมเคยใช้มีดคมเนี่ยยังไม่สวยเท่านี้เลยแม่
ค่ะ ยายเคยใช้นะเวลาหั่นไปแล้วมันไม่สวย บางทีก็ไข่แดงติดมีดมานะคะ
อืม
<laughs> นี่เราใช้แบบนี้เลย
อืม ง่ายๆเลยเนาะ
ค่ะ นี่นะคะ
ถ้าอยู่คนเดียวก็ขึงกับอะไรสักอย่าง
เอายายก็ จะอยู่คนเดียวยายก็มัดเลยค่ะ มัดกับอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ไข่ต้มครับคุณผู้ชม
ค่ะ ถ้าเป็นไข่เป็ดนะคะ ต้มแบบ เขาเรียกอะไรนะ แบบตานีเนาะ ข้างในเยิ้มๆหน่อยก็ได้นะคะนะอันนั้นก็น่ากินนะคะ อร่อย
หึ
แต่
เขาเรียกแบบตานีนี่คือยังไง
บ้าน ยางมะตูม
อ๋อ
ยางมะตูมบางคนก็เรียกยางตานี
เหรอเอาอย่างคนโบราณเนี่ยนะเขาจะเรียกตานีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แบบข้างใน ใช่ใช่เพราะว่ากงกลางยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ถ้ามาตูมก็แบบพอเราแกะออกมาเงี้ย
อืม
เจาะไข่แดงมามันจะไหลเลยนะคะยางมะตูม
อืม
นั่นแหละ คนโบราณชอบเรียกแปลกๆนะคะยายก็เรียกตามเขา
อืม
นี่นะคะ มาค่ะ
อ๋อน้ำยำมาราดเลย
ค่ะ
อือหือ น้ำยำหอมๆนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ
นี่นะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ยำไข่ต้ม เมนูง่ายๆ <laughs> สูตรของแม่นะครับพร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะวันนี้คุณยายชิมได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ
ชิมได้สบายมากครับ
ค่ะ
แม่ไม่โทรไปเร่งหมอซะหน่อยอะ จะได้ฟันเร็วๆ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะไปเรื่อยๆ นี่นะคะ
แต่ต้องปรุงน้ำยำเข้มหน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่เราต้องปรุงน้ำยำให้เข้มข้นหน่อยเพราะว่าไข่ต้มรสจืดใช่ไหมคะพอกินกับน้ำยำเข้ากันมากค่ะอร่อยเขาจะรสชาติพอดี
อืม อื ม
จะมีเค็มนิดมีเผ็ดนิดๆนะคะนี่นะคะ
อืม แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบกินเผ็ดมากก็
ใช่ใช่
ใส่ได้เลยนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเผ็ดท่านผู้ชมก็ใส่พริกลงไปอีกนะคะ
อืม
แต่อันนี้กำลังพอดีเลยนะคะ
รสชาติจะออกแบบ
ค่ะ
เปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดนิดๆเค็มๆนิดๆพอดีรสชาติกินกับไข่ต้มนะคะ
ๆอืม นี่ครับคุณผู้ชม เมนูง่ายๆเลยนะครับวันนี้
ค่ะ
มา
อร่อยด้วยนะคะ
ชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ
มาครับคุณผู้ชมชิมกันเลยนะครับยำไข่ต้ม
ค่ะมาค่ะอร่อยอร่อยนะคะ
สวับเลยนะครับ อ๋อผมนี่ชอบกินหมูนะครับเหมือนพัตเตอร์เลย
<laughs>
พัตเตอร์ชอบกินหมูอยู่แล้ว วันนี้ไม่ตื่นมาเลยนะครับ
วันนี้ไม่ตื่นมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะวันนี้ท่านผู้ชมคิดถึง
อืม
กินไข่ต้มพอดีเลยเนาะรสชาติ
อืม อืมปรุงน้ำยำเข้มๆแบบนี้ก็โอเคเลยแม่
จะอร่อย อืม
มันจะออกเค็มๆหวานๆนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็พริกนี่ถ้าอยากเผ็ดนี่กัดได้เลย
ได้เลยค่ะ
หอมมากครับ
ถ้าเรากินไข่ต้มอย่างเดียวมันก็จะจืดไปนะคะกินอย่างนี้ได้รสอีกรสชาติหนึ่งนะคะแล้วก็ง่ายๆนะคะเมนูง่ายๆนะคะ
อืม
สบายท้อง
อร่อยดีแม่
เนี่ย
อืม
ถ้าคนไม่ชอบกินข้าวก็ กินเลย
อืม
สองฟอง อร่อยเลยอิ่มเลยมาแทนข้าว
อืม อันเนี้ย มัน อร่อยหอมที่น้ำตาลมะพร้าวด้วยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะหอมหอมมากเลย
แต่บางบ้านเขาก็ไม่ได้ซื้อติดไว้นะเขาน้ำตาลทราย
ใช่ก็ใช้ น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะ
แต่แนะนำนะครับซื้อติดตู้เย็นไว้นี่อร่อยไม่ผิดหวัง
กระปุกหนึ่งก็ได้นานนะคะเพราะว่าถ้าบ้านไหนไม่ชอบหวานก็ใส่นิดเดียวพอแล้วมันจะทำให้มันหอมโดดขึ้นมาเลยนะคะอร่อย
อืม โอ้ยอร่อยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวมื้อนี้ไปกินข้าวกับคนในครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้ปู่ตาเตอหรือยัง
ค่ะค่ะแล้วตื่นแล้วก็จะได้ผักทานพร้อมกันนะคะ
อืมนี่ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชมไม่ยากด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ เมนู เมนูง่ายๆ
ต้มไข่ประมาณ10 นาทีแล้วก็มายำเลย
ค่ะ ค่ะนี่แหละง่ายๆ
อืม
เราทำกินเองเราก็ชิมเองว่าเราชอบรสไหน
ครับ
ชอบแบบไหนเราก็ทำกินเอง
อืม
สบายๆนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะคร
ขอบัคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะขอบคุณค่ะวันนี้
บ
ยำไข่ต้มแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ได้อีกรสชาติหนึ่งเนาะ
อืม